สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาไหว้พระพิฆเนศที่แยกห้วยขวางนะคะ เราก็เดินทางมาโดย เอ็ม อาร์ ที นะทุกคน
Asskyly Vlog วันนี้เราจะพาทุกคนมาขอพร
ก็ออกมาที่ประตูสี่เลยจ้า
พระพิฆเนศที่แยกห้วยขวางค่ะทุกคน ตามมาเลยจ้า
ตอนที่เรามาถึงก็จะเป็นช่วงแปดโมงเช้านะทุกคน คนก็เลยไม่เยอะ แต่เราชอบนะแบบนี้กำลังดีเลย เราก็เดินไปซื้อนะพวงมาลัยดอกดาวเรือง แล้วก็มีเทียน แล้วก็มีธูปอีกห้าดอกนะ จุดธูปแล้วก็ทำการอธิษฐานขอพรได้เลยจ้า ส่วนใหญ่พระพิฆเนศที่ห้วยขวางเขาก็จะนิยมขอเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะทุกคน เรามาวันนี้ก็จะขอเรื่องการงานนะ การเงินก็คือขอให้ยอดปังๆนะ จากนั้นเราก็จะมาถวายพวงมาลัยดอกดาวเรืองกันจ้า เหมือนเดิมขอให้ตัวเองเฮงๆรวยๆโชคดี
ขอให้ยอดเดือนนี้เฮงเฮงปังปังสาธุ
จากนั้นเราก็มาไหว้ขอพรที่ด้านในกันต่อเลยจ้า ตรงนี้ก็เงียบสงบดีนะทุกคน เราจะบอกว่าที่นี่ก็แล้วแต่ความเชื่อนะทุกคน เราเคยมาขอพรแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้สมใจนะ
ตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะทุกคนคนก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเราก็ร้อนมากเลย ไปต่อ
เรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จภารกิจตอนเช้าของเรา ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้รวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ